กระบะทำเงินสุดประหยัดสวยเดิม ราคาผ่อนถูกเริ่มต้นเพียง 4,800 บาทเท่านั้นกับ Mazda BT-50 คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า Mazda คันนี้น่าใช้งานยังไงไปกันทีละจุดเลย ในตัว Mazda ตัวนี้นะคะ ก็เป็นโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะปรับเป็นตัว Mazda BT-50 Pro นะคะตัวนี้หน้าก็จะยังเป็นตัวหน้าเดิมอยู่ แต่ว่าก็ยังน่าใช้งานอยู่นะคะ มา พร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียม 3 ชั้นแบบนี้ แล้วก็ตัวอักษรสัญลักษณ์ของ Mazda นะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะยังเป็นไฟฮอลโลเจนอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น มีโป่งข้างมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์ของทาง Mazda ที่ออกแบบมา ล้อนะคะ อันนี้เป็นแม็กเดิมตรงรุ่นจากโรงงานเลยของ Mazda แล้วก็ยางนะคะ หน้ายาง 245/70 R16 ตัวนี้ โอเค แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง ก็ ดูคล้ายๆกับตัว LED นะคะ ในคันนี้ บันไดข้าง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะ ในรุ่น Mazda เนี่ยจะเรียกว่า HIRACER นะคะ จะเรียกว่าตัวสูง คันนี้สีเดิมรอบคันก็คือเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีมากนะคะ รถคันนี้มาถึงก็จอดทำความสะอาดแล้วก็ ให้ช่างนะคะ เช็คระบบเบื้องต้นก็สามารถจอดขายได้เลย เพราะว่ารถสภาพดีมากๆ เจ้าของเดิมนะคะ แต่งปลายท่อไทเทตัวนี้มา ก็แอบมีความซิ่งเล็กน้อยนะคะ ก็ เพิ่มลูกเล่นให้กับรถคันนี้แม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของเดิมนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยดูจากแม็กไลเนอร์เนี่ยก็คือสภาพเรียกได้ว่าก็สมบูรณ์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ แล้วก็ cab เป็น cab เปิดได้แล้ว นี่ก็จะเป็น cab เปิดได้ ประตูกว้างนะคะก็ เรียกได้ว่าเหมาะนะคะกับราคาของเขาก็การใช้งานก็เหมาะ กันอยู่ เดี๋ยวพามาดูนะคะไมล์วิ่งคันนี้รถปี 2012 ไมล์วิ่งอยู่ที่ 218,809 กิโลเมตรนะคะแล้วก็ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีด คอนโซลตรงกลางนะคะตัวนี้โอ้ช่องเขาให้มาเยอะมากช่องวางแก้วนะคะให้มาถึง3จุดเลยบางคนนะคะไม่ได้ชอบกินกาแฟหรือว่าไม่ได้มีของต้องใส่นะคะก็สามารถใส่อย่างอื่นเป็นเหรียญเป็นของกระจุกกระจิกได้นะคะ แล้วก็วิทยุนะคะก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่ตัวนี้นะคะยังไม่ได้เป็นหน้าจอ DVD เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็สามารถฟัง FM AM CD ได้นะคะแล้วก็คันนี้นะคะ ข้างในก็ เรียกได้ว่าเหมาะนะคะทั้งกับคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงใช้งานเลยเพราะมันไม่ได้ดูคันใหญ่มาก เป็นกุญแจนะคะกุญแจของ Mazda คันนี้จะเป็น ตัวรีโมทแล้ว เดี๋ยวเราจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ดู อ๋อเป็นไงล่ะ แอบซิ่งนะคะแอบมีความซิ่งเล็กน้อยเพราะว่าคันนี้แต่งปลายท่อมาแล้วแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า โอเค ลืมให้ดูจุดหนึ่ง ที่การันตีความสวยเดิมนะคะก็คือ ฉลากทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบ แล้วก็ตรงนี่ให้ดูนะคะยังมีจุดแต้ม จากโรงงานนะคะยังมีอยู่ให้เห็น คนที่เขาดูรถเป็นนะคะหรือว่าชำนาญการดูรถเนี่ยเขาจะดูจากจุดแต้มนะคะดูจากตะเข็บอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าคันนี้เราก็การันตีเลยนะคะว่ารถสวยเดิมจริงเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดี ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายอื่นนะคะฝากระโปรงรถกระบะคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้หนักมาก โอเค ห้องเครื่อง ยังดูสภาพเรียกได้ว่าก็สมบูรณ์นะคะเกือบ 100% เลยจุดแต้มนะคะยังให้เห็นอยู่รถที่ไม่ได้ผ่านการล้างห้องเครื่องหรือว่าไม่ได้ ปรับเปลี่ยนอะไรมานะคะจุดแต้มจากโรงงานเนี่ยจุดนี้ก็คือจะยังอยู่ น็อตนะคะที่ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมน็อตทุกตัวยังอยู่ในตำแหน่งเดิมหมดทุกจุดเลย โอเค คันนี้นะคะเป็นตัวเครื่อง 2005 นะคะ 2005 แล้วก็กำลังสูงสุดวิ่งได้ถึง 143 แรงม้าเลย ก็เหมาะกับการใช้งานนะคะ ใครหลายคนอาจจะหารถไปทำมาหากินค้าขายนะคะ คันนี้เดาว่าเหมาะมากๆ เพราะว่า 1 ใช้ต้นทุนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ราคาผ่อนถูกมากๆ ผ่อนอยู่เพียง 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ ในตัว Mazda BT 50 2.5 HIRACER คันนี้นะคะ รถปี 2012 จากราคาขาย 279,000 บาท ตอนนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ดูรีวิวได้ในราคา 259,000 บาทเท่านั้น ก็ประหยัดไปได้เยอะเลย ถ้าลูกค้านะคะอยากจะเข้ามาดูตัวรถคันนี้ต้องรีบมาเลยนะคะ เพราะว่าราคาเพิ่งลดลงใหม่สดๆร้อนๆเลย ถ้ายังไงนะคะจะเข้ามาดูตัวรถยังเข้ามาได้นะคะโชว์รูมยังเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงครึ่งแล้วก็ มาไม่ถูกยังไงหรือว่าอยากจะโทรสอบถามนะคะ ว่าตัวเองสามารถออกรถด้วยเงื่อนไขไหนได้บ้างนะคะ ก็โทรหาเราได้ที่เบอร์ 094-732-1661 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ดาวขอจบรีวิวกับเจ้า Mazda คันนี้ไปก่อนนะคะ รีวิวหน้าดาวจะพาไปดูรถคันไหนนั้น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ